ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปในส่วนของอัปเดตประจำเดือนมกราคม หรือว่าวันที่ 16 มกราคม ซึ่งอันนี้ผมอัดเป็นวันที่ 17 เนาะซึ่งทำไมผมต้องอัดหลังจากอัปเดต 1 วันนะผมเพราะเนื่องจากที่ว่าเกมอัปเดตวันแรกนะครับจะมีเสมอครับบั๊กใช่ครับเมื่อวานนี้บั๊กเต็มเลย โดยเฉพาะในส่วนของกิจกรรมใหม่คือเตรียมพร้อมเพื่อเป็นผู้แข็งแกร่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมกันนี้ก่อนเลยนะเพราะเป็นกิจกรรมเด่นประจำอัปเดตนี้นะครับผม ก็เอาง่ายๆคือมันคือการพัฒนาตัวเองนั่นแหละผมก็มีทั้งหมด 18 ขั้น โดยที่ทั้ง 18 ขั้นเนี่ยเราจะได้ในส่วนของชาแฮอินนะครับ 2 ตัว ก็คือตัวหนึ่งอ่ะเราจะได้จากในนี้นะครับ 1 ตัวเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเราทำ quest เรื่อยๆเนี่ยเราจะได้ซื้อชาแฮอินในราคา 69 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับชาแฮอินในราคา 69 บาทครับถือว่าถูกมากๆเลยนะ แล้วก็เราจะได้ในส่วนของอาวุธชาแฮอินด้วยนะครับ แล้วก็ได้เมยหลินด้วยเนาะผมพาไปดูกันก่อนเลย ก็สำหรับอาวุธชาแฮอินนะครับ ผมได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นก็นับจากตรงนี้ได้เลยนะ ผมก็มี 1 2 3 4 5 6 นะครับ ก็คือถ้าเราเล่นครบจนถึงประมาณสักช่วงเวลประมาณ 10 กว่าๆครับ เราจะสามารถทำดาบชาแฮอินได้เลยฟรีๆ 5 ดาว 1 อันนะผม แล้วก็จะได้เมยหลิน เมยหลินเราได้ชิ้นเดียวนะกับตัวละคร 1 ตัวนะครับผม ก็หมด 18 ขั้นเนาะอ๋อแล้วก็ผมลืมไปอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับผมได้สำเร็จ quest ไปแล้วเนาะก็คือคัดเลือกสะสมระยะยาวนะครับ ก็ผมอธิบายง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้าเราทำปลดถึงระดับที่ 3 หรือว่า quest ตรงนี้นะผมเป็น 3/18 หรือว่า 4/18 ประมาณนี้ผมจำไม่ได้นะผมก็เกมจะให้ในส่วนของตู้สุ่มการันตีนะผมสุ่ม 40 ครั้ง คุณจะสามารถเลือกหน้าตู้ได้ 1 ตัวนะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายครับมันคือตู้เนี้ยแต่ว่าเราจะสามารถการันตีได้เลยตัวที่เราอยากได้อย่างเช่น อันนี้มันจะตอนนี้เราเลือกได้ 4 ตัวมันจะเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็เลือกได้ว่าเราอยากได้ตัวไหนเนาะซึ่งผมก็เลือกเป็นในส่วนของจีน่าไปนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เข้ามาใหม่คือโทมัสเนาะโทมัสในตู้ดำนะครับผม ส่วนเอซิลเป็นในส่วนของตัวละครเบรกนะผมเป็นเบรกที่สามารถ buff damage ให้กับเพื่อนในทีมได้โดยที่เราดูจาก stat อาวุธนะครับผม stat อาวุธกันเลยเนาะสังเกตไหมครับ ปรับใช้เอฟเฟกต์พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 ต่อ 300 ของพลังโจมตีเอซิลเพิ่มขึ้นสู่ 2,400 นะผมก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนในทีมนั่นเองถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็สามารถทับเล่นแทนเอมม่าได้แต่เอมม่าก็ยังมีข้อดีกว่าคือเอมม่าใช้ในการในส่วนของเคลียร์มอนจะดีกว่าเอซิลนะครับผมส่วน skill พวกนี้ก็เวลาใช้ผมแนะนำว่าเอซิลจะมีการเก็บ stack อยู่ดาบอยู่ข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำรีวิวตัวละครนี้แยกอีกทีแล้วก็สำหรับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับเอซิลต่อไปผมจะให้ดูตัวละครสำหรับเดือนหน้านะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปภาพให้ดูเนาะ ก็ตัวละครสำหรับเดือนหน้านะครับ จะเป็นตัวละครที่ทุกคนรอคอยคือ hunter ฝั่งญี่ปุ่นที่เป็นตัวละครผู้หญิงที่เป็นสายดาบคาตานะหรือว่าเป็นในส่วนของอาจารย์ของ มิเรนะผมไม่สิมิเรอิเนาะเป็นอาจารย์ในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมาในส่วนของเดือนหน้าเนาะอายามะมิเรอินะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ กิจกรรมนะครับผม ผมอธิบายตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคนจะได้ไม่งงนะครับ ก็ สำหรับตรงนี้เนี่ยผมขออธิบายก่อนว่า คน บางคนนะครับจะสับสนกับ quest บาง quest ที่อย่างเช่น ให้ใส่ skill นี้อย่างเช่นใส่ skill ที่ผมเห็นในกลุ่มนะครับ ก็จะมีปัญหาในส่วนของ
Let's try.
ใส่ skill Multi Strike หลั่งไหลนะผมก็สำหรับใครที่ติด quest นี้นะครับ วิธีการ ง่ายๆผมก็คือให้เราทำการสลับ rune นะครับ หรือก็ติดตั้ง rune แบบนี้นะผมแล้วก็กดถอด rune ซ้ำพอถอด rune ซ้ำเสร็จปั๊บให้เรากดติดตั้ง rune แบบนี้ใหม่นะครับผมก็จะเสร็จ quest เนาะ quest อื่นก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามีการให้เราติดตั้ง skill เนี่ยถ้าเรากด ติดตั้ง skill แบบนี้มันไม่นับนะครับผม
Time to warm up.
ถ้าเราติดตั้ง skill แบบนี้ ไม่นับนะครับ เราต้องสลับ skill ไปมา2ทีนะผมก็คือต้องสลับอย่างสมมติว่าผมจะเขาให้ผมใส่ในส่วนของ skill เดดแดนเนาะผมก็ต้องใส่เดดแดน1ทีเดดแดน1ทีแล้วก็สลับเป็นธาตุนะผม แล้วก็สลับเป็นเดดอีกอันหนึ่ง1ที quest ก็จะเสร็จนะครับผมอันนี้ก็สลับวิธีการแก้ไขปัญหาเนาะสำหรับคนที่ติด quest นะครับ ต่อไปก็ quest พวกนี้แจกเยอะนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆก็คืออย่างแรกเลยเราได้แชร์อินเนี่ยน่าจะตัว 1-2 ตัวนะครับผมไม่แน่ใจเวล18 จะได้เพิ่มไหมเนาะแต่ก็คิดซะว่าเราได้ขั้นต่ำ2ตัวคือตัวหนึ่งได้ฟรีกับอีกตัวหนึ่งเราได้จากเติม70 บาทนะผมแล้วก็อาวุธเนี่ยเราได้ขึ้น5ดาวฟรี1ชิ้นนะผมแล้วก็เมยหลิน1ตัวอาวุธเมยหลิน1ชิ้นแล้วก็ได้ในส่วนของอาวุธใหม่นะผมก็คือ ดาบ จริงแท้มีดเขี้ยวคาซาก้าพิษนะผมอันนี้ผมจะมีคลิปรีวิวภายหลังเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของแจกปืน Killer the Wolf 1กระบอกซึ่งผมว่ากระบอกอันเนี้ยเขาให้เรามาเพื่อให้เราทำ quest นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครติด quest ไหนนะครับก็ลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ บอกนะครับว่า quest นั้นทำยังไงเนาะ โอเคต่อไปเราจะมาดูที่ในส่วนของ อาวุธที่จะเข้ามาในสัปดาห์หน้านะผมก็เราสามารถเข้าดูในสมุดรูปภาพนะผมแล้วกดไปที่ในส่วนของอาวุธนะครับนี่ครับอยู่นี่ พัดเพลิงปีศาจนะครับผมซึ่ง พัดเพลิงปีศาจเนี่ยเหมือนจะเป็นตัว buff damage นะผมถ้าเราดูจาก5ดาวเนาะก็คือเมื่อติดตั้งเป็นอาวุธธาตุไฟปริมาณ damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้น 50% นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังเวทด้วยก็เอามาใช้กับธนูนั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นสำหรับอาวุธสัปดาห์หน้าเนาะ โอเคต่อไปจะเป็นในส่วนของ Hunter Pass รายเดือนนะครับ ก็สำหรับเดือนนี้จะเป็นชุดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ชุดก็เป็นชุดในตาม story ช่วงที่ซองจินอูกำลังไต่หอนะครับผมก็เป็นชุดนี้เลยเนาะก็ถือว่า หล่ออยู่นะสำหรับผม ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับเดือนนี้เนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมใหม่ก็คือ กิจกรรม ก็สำหรับกิจกรรมเกาะเชจูเนาะเราจะมีของรางวัลตามนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะผมก็ระยะเวลา 26 วันเนาะแล้วก็มีแต้มความร่วมมือซึ่ง แต้มตรงนี้นะครับเราจะได้จากการส่งเสบียงตรงนี้เนาะซึ่งเสบียงกับจดหมายเอกสารปฏิบัติการเนี่ยเราสามารถหาได้จาก mission นะผมก็สลับจดหมายเนี่ยเราได้วันละครั้งก็คือ login นะผมส่วนที่เหลือก็เป็นการเคลียร์ไปส่งประเภทเกรดนะผมก็จะเป็นการสะสมต่อรายสัปดาห์เนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญ พวกนี้เราจะได้เอาไว้ไปแลกของนะผมก็เราไปแลกพวกของในร้านค้าได้นะก็ เราสามารถที่จะเก็บไว้ได้เนาะเก็บไว้เยอะๆเราค่อยแลกทีเดียวก็ได้หรือจะแลกตามจำนวนที่ตัวเองมีนะก็ประมาณนี้สำหรับเกาะเชจูเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ กิจกรรมการลุกลามแสงสว่างผมก็มีบอสมาใหม่ก็คือกองทัพแห่งโลกมายานะครับเดี๋ยวผมจะสอนเล่นอีกทีนึงเนาะซึ่ง การท้าทายรอบนี้หรือว่าตัวนี้นะครับผมค่อนข้างจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใครอยากผ่านเนี่ยเหมือนเขาจะบังคับใช้อาวุธธาตุแสงนะผมเพราะว่าเราไม่สามารถใช้ในส่วนของ ดาบสั้นเงาจันทร์ได้นะเพราะว่าบางทีเราใช้ไป stack มันไม่ติดครับก็คือในส่วนของจันทรคราสเนี่ยไม่ติดผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะแต่โดยส่วนใหญ่คือตอนนี้เขาจะบังคับให้เราใช้อาวุธตรงธาตุแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปสอนอีกทีนึงเนาะสำหรับ ตัว กระรอกแสงสว่างใหม่นะครับผม เหลืออะไรอีกนะอ๋อเหลือ การเติมสะสมรายเดือนนะผมก็ สะสมเดือนนี้นะครับถือว่าดีมากๆเลยก็คือสะสมเดือนนี้ครบ10ครั้งให้เราเลือกได้ระหว่างโทมัสกับประธานทุกคนก็น่าจะเลือกโทมัสกันอยู่แล้วเนาะเพราะโทมัสเป็นในส่วนของ damage นะครับส่วนอาวุธก็จะเลือกได้2ชิ้นเหมือนกัน นะผมก็สำหรับใครที่อยากประหยัดนะผมเคยบอกเลยว่าเติมแค่10ครั้งก็พอเนาะ ก็สำหรับอัปเดตนี้มีประมาณนี้นะผมก็สรุปง่ายๆเลยก็คือมีในส่วนของ quest ทำไต่เวลก่อนหรือว่าไต่ของไต่เวลอะไรแบบนี้เนาะก็ทำให้เราได้ของเยอะขึ้นได้ตัวละครฟรี2ตัวนะผมได้อาวุธชายอิน5ดาวฟรีด้วยนะผมรวมถึงชายอินราคา69บาทเนาะถือว่าคุ้มมากๆเลยแล้วก็ชุดใหม่ประจำเดือนนี้ของชุดประจำ Hunter Pass เนาะ แล้วก็อีเวนต์ใหม่ คาร่าแสงสว่างอีกนะครับผม เพิ่มเติมกันในส่วนของตรงนี้นะผม ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมวงล้ออันนี้ก็พื้นฐานเนาะแล้วก็มีเป่ายิงฉุบด้วยนะครับผมเป่ายิงฉุบอันนี้ก็ มี auto แล้วนะแต่ผมมองว่าเล่นมือดีกว่านะเพราะเล่น auto รู้สึกว่าจะไม่รอดนะแล้วก็มี mission รายวันที่ได้ในส่วนของ อาวุธงูนะครับผมอาวุธประจำที่ผมเคยบอกไปว่าจะแจกประจำของปีงูเนาะก็คือเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะผม เพิ่มพลังชีวิตก็ รู้สึกว่าเราจะเลือกได้นะผมก็คือไอ้3ตัวนี้ stat จะไม่ซ้ำกันเลยผมไม่ซ้ำกันก็คือว่าตัวเนี้ยเห็นไหมครับว่าอันนี้เพิ่มพลังโจมตีอันนี้เพิ่มพลังป้องกันอันนี้เพิ่มพลังชีวิตนะผมก็ ลองเลือกได้ว่าตัวเองขาดอันไหนนะครับผม ก็สรุปอัปเดตประจำวันนี้ก็ประมาณนี้นะผม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับก็สวัสดีครับ